อ่าตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนผอุงนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก อ่ามีนักเรียนอยู่ สามสิบ กว่าคน ที่นี่มีดียังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ One day one trip ป้านุชกับพลอยวันนี้ค่ะ มีโอกาสได้มาที่โรงเรียนซุปเปอร์จิ๋วแห่งนี้นะคะ กับข้าวที่เรากินที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นฝีมือของคุณครูต๋องและก็บรรดาแม่ครัวพ่อครัวเด็ก ที่นี่ไม่มีแม่ครัวพ่อครัวสำหรับทำกับข้าวนะคะ แต่ครูต๋องเนี่ยซึ่งเป็นอดีตเชฟเนี่ยได้ส่งต่อองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับเด็กๆช่วยปรุงอาหารค่ะ วันนี้มีเพื่อนๆจากหลายจังหวัดลงมาแลกเปลี่ยนศึกษาดูงานที่โรงเรียนบ้านดอนผอุงค่ะ
มีเรื่อง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานระบบ อาหารตลอดทั้งห่วงโซ่อาหารเครือข่ายกินสบายใจ
ผักที่เรากินและนำมาประกอบอาหารในโรงครัวมาจากเกษตรกรในพื้นที่ในชุมชนค่ะ และข้าวที่เรากินก็มาจากแปลงนาของโรงเรียนและชุมชนนำมาบริจาคด้วยค่ะ
เปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหาร เปลี่ยนอย่างไรนะครับ เปลี่ยนจากตัวเขาเองก่อน ไปสู่ครอบครัวนะครับ
ไปชมธนาคารข้าวของโรงเรียนดอนผอุงค่ะ ยืมห้าคืนหนึ่งเป็นตัวอย่างของการยืมข้าวจากโรงเรียนของชุมชนที่ข้าวไม่พอกินของธนาคารข้าวแห่งนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่หลายคนชื่นชม เพราะสามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับทั้งโรงเรียนและชุมชนค่ะ
ลงครับลงมาช่วยกัน
ตั้งแต่ปไหนคะที่ให้ลง
ลงตั้งแต่อนุบาลแล้วมาถอนกล้าช่วยกัน
หนึ่งวันของป้านุชกับพลอยวันนี้ค่ำอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนผอุงค่ะ เราพูดคุยกันถึงแนวคิดของการสร้างความมั่นคงทางอาหารระหว่างโรงเรียนและก็ชุมชน จากนั้นเราก็เดินทางกลับค่ะ ไว้ติดตามกันนะคะว่าทริปต่อไปของป้านุชกับพลอยเราจะไปที่ไหน เจอใครบ้างและเป็นยังไงบ้างค่ะ